หน่วยวันลอยกระทงมาเรียนรู้เรื่อง การแสดงละเล่นรื่นเริง และการประกวดนางนพมาศ ประเพณีวันลอยกระทงนั้นเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานตั้งแต่สมัยสุโขทัย ถือเป็นอีกหนึ่งประเพณีเก่าแก่ที่สำคัญของชาวไทย กิจกรรมในวันลอยกระทงนั้นประกอบด้วยการประดิษฐ์กระทง การแสดงละเล่นรื่นเริง การประกวดกระทง และการประกวดนางนพมาศค่ะ
นอกจากการลอยกระทงแล้วก็ยังมีการละเล่นที่สนุกสนานสำหรับวันลอยกระทงของประเทศไทย นั่นก็คือการรำวงลอยกระทงที่มีดนตรีและท่วงท่าการรำที่สวยงาม สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ เด็กๆไปรับชมได้เลยค่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้การละเล่นรื่นเริงในงานลอยกระทงไปแล้วนะคะ นั่นก็คือการรำวงวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการประกวดนางนพมาศกันต่อเลยค่ะ ว่านางนพมาศมีประวัติและความเป็นมาอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ นางนพมาศหรือเรวดีนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นสตรีที่ปรากฏอยู่ในเรื่องนางนพมาศหรือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ ที่อ้างอิงว่าถูกรจนาขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย มีเนื้อหาความว่า นางนพมาศบอกเล่าถึงความเป็นไปภายในรัฐสุโขทัยว่ามีความเจริญรุ่งเรืองสมบูรณ์พูนสุขนานับประการ ในรัฐมีคนต่างชาติต่างภาษา และศาสนาอาศัยอยู่ร่วมกัน และเรื่องที่เด่นที่สุดคือการที่นางประดิษฐ์กระทงขึ้นมา จนนางนพมาศได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของประเพณีลอยกระทง กล่าวกันว่า นางนพมาศมีรูปโฉมงดงามในยุคหลัง เมื่อคราเทศกาลลอยกระทง ก็จะมีการประกวดประขันนางนพมาศสืบมา และในการประกวดแข่งขันนางนพมาศ ในแต่ละท้องถิ่นหรือแต่ละพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป โดยบางพื้นที่ นางนพมาศจะได้แสดงความสามารถของตนเอง โดยการร้องเพลง ร่ายรำ หรือการตอบคำถาม หลังจากที่การแข่งขันจบลงก็จะมีการมอบรางวัล ซึ่งรางวัลก็มีหลายแบบ เช่น ถ้วยรางวัล รางวัลเงินสด เกียรติบัตร และสายสะพายค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัล หรือผู้ที่ชนะในการแข่งขัน ก็จะได้รับตำแหน่งนางนพมาศประจำปีค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้การละเล่นรื่นเริง การประกวดนางนพมาศไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันต่อเลยค่ะ
Culture. Culture.
วัฒนธรรม วัฒนธรรม
Thai people. Thai people.
ชาวไทย ชาวไทย
Festival. Festival.
เทศกาล เทศกาล
Dance. Dance.
รำวง รำวง
Contest. Contest.
ประกวด ประกวด
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ